นะคะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆ 1,490 บาท ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายสำหรับผ้าถุงรุ่นนี้ค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขานี่ไงนะคะ ติดตะขอชุดแรกนะคะ ด้านในแบบนี้แค่นั้นเองค่ะ คุณลูกค้าขาจากนั้นค่ะ เราก็มาติดตะขอนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ ที่อยู่ตรงนี้แค่นั้นเองคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คุณลูกค้าก็สามารถสวมใส่ได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยนะ แจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลย ถ้าความยาวผ้าถุง 35 นิ้ว คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าโอเค คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับผ้าถุงรุ่นนี้ค่ะ ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เลือกใช้นะคะ งานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ สีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าคะสีชมพูบานเย็นสวยๆผืนนี้เลย ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ 1,490 บาท แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากให้ตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จแบบติดซิปข้าง บอกได้เลย คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยค่ะ นุ่มใส่เอว 30 ค่ะ สะโพก 40 ความยาวผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าคะอยู่ที่ 35 นิ้ว คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้